ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง หลังจากเมื่อวานหวยลาวสตาร์บ่ถืก คิดสูตร ใช้เวลาสั้นเกินไปครับเมื่อวาน มื้อนี้ขอแก้ตัวอีกครับ คลิปที่สองนี่ขอแก้ตัวอีกลาวสตาร์ ลาวสตาร์ข้างล่าง อย่างเดียวครับ วันนี้ มี ศูนย์มีหนึ่งมีเก้าพี่น้อง เลขเด่น ศูนย์หนึ่งเก้า เริ่มจากที่เลขเด่นก่อนครับ ศูนย์ หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า สอง หก สองเจ็ด สองแปดสองเก้า เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ครับ ส่วนเลขเด่น เลขเด่นมื้อนี้ตัวไอ้ เด่นศูนย์ครับ มีศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าครับสี่ตัวมื้อนี้ ส่วนที่เหลือก็ไว้เป็นรองครับ รองเก้าหก สองหก สองเก้า กับที่เหลือก็เป็นตัวกันครับ สำหรับมื้อนี้ ลาวสตาร์ข้างล่าง ล่างอย่างเดียวครับ ล่าง จำวันที่ยี่สิบเจ็ด ลาวสตาร์ ครับ ข้างล่างล่างอย่างเดียววันนี้ ขอแก้ตัวอีกจักมือครับ ขอบคุณที่รับชมรับ ฟังสนับสนุนขอบคุณครับ สวัสดีครับ